ขยะพลาสติกในประเทศไทยเกิดจากอะไร ประเทศไทยมีขยะพลาสติกประมาณปีละ 2 ล้านตัน นำกลับไปใช้ประโยชน์ประมาณปีละ 0.5 ล้านตัน ส่วนที่เหลือ 1.5 ล้านตัน ไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว และต้องใช้เวลานานถึง 450-1,000 ปี ในการย่อยสลาย เช่น แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก ถุงร้อน ถุงเย็น ถุงหูหิ้ว และกล่องโฟมบรรจุอาหาร โดยขยะพวกนี้มีอัตราการเพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้ายังนึกไม่ออกว่าขยะพลาสติกเหล่านี้ส่งผลเสียขนาดไหน ตามมาดู
แก้วพลาสติกใช้เสร็จแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ เรามาติดตามการเดินทางของแก้วพลาสติกทั้งสองใบกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลย เรื่องมันเริ่มต้นที่ว่ามีนักศึกษาสองคนไปซื้อชานมมาดื่ม แล้วทิ้งแก้วทั้งสองใบไว้ตรงนั้น แก้วทั้งสองใบมีชีวิตขึ้นมา แล้วเกิดความสงสัยว่าตัวเองเป็นใคร เอาล่ะ ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ พวกเธอคือแก้วพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไร และส่งผลเสียให้กับสิ่งแวดล้อม ผู้คนดื่มเธอแล้วทิ้งเธอไว้ตรงนี้ ทีนี้เธอคงรู้แล้วว่าเธอเป็นใคร การเดินทางจึงได้เริ่มต้นขึ้น แก้วใบที่หนึ่งอยากออกเดินทางไปเที่ยวเพื่อพักผ่อน แก้วใบที่สองเลือกที่จะออกตามหาคุณค่าให้กับตัวเอง แก้วใบที่สองไม่ลังเลที่จะกระโดดขึ้นรถไป ทั้งสองต้องไปตามทางของตัวเอง แก้วใบที่หนึ่งจึงเริ่มออกเดินทาง เป็นไงล่ะ เหนื่อยละสิ แวะพักหน่อยไหม ไม่ต้องตกใจไป น้ำที่ออกมาคือน้ำชักขยะยังไงล่ะ เมื่อน้ำโดนกับสารพิษที่มาจากพลาสติก ก็ย่อยสลายเป็นน้ำชักขยะ ที่สร้างมลภาวะพิษให้แก่ดิน แหล่งน้ำ และพืชผัก ในที่สุดเธอก็มาถึงทะเลสักทีสินะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เมื่อกี้เต่าทะเลกัดเธอยังไงล่ะ เพราะคิดว่าแก้วพลาสติกเป็นอาหาร เมื่อสัตว์น้ำกินพลาสติกเข้าไปทำให้ทางเดินอาหารอุดตันหรือสะสมในท้อง จนทำให้สัตว์น้ำตายได้ในที่สุด ไม่เพียงเท่านี้ เมื่อพลาสติกสะสมอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน จากพลาสติกขนาดใหญ่ก็จะกลายเป็นพลาสติกขนาดเล็กกว่า 5 มิลลิเมตร เรียกว่าไมโครพลาสติก ไมโครพลาสติกยังส่งผลต่อมนุษย์อีกด้วย เมื่อสัตว์น้ำกินไมโครพลาสติกเข้าไป มนุษย์ไปจับสัตว์น้ำมากินทำให้ไมโครพลาสติกสะสมในร่างกาย เธอคงไม่รู้เลยสิว่าตัวเธอนั้นส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากขนาดนี้ คิดถึงแก้วใบที่สองละสิ งั้นเราไปดูแก้วใบที่สองกันบ้าง แก้วใบที่สองมาถึงโรงงานรีไซเคิลพลาสติก เมื่อคัดแยกพลาสติกแล้วจะถูกนำไปบนสายพานเพื่อเข้าไปบีบอัดเป็นก้อน จากนั้นก็ถูกบดเป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปล้างเพื่อนำไปหลอมละลาย สุดท้ายจะถูกนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เธอคงอยากสร้างคุณค่าให้ตัวเองแล้วสินะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แก้วพลาสติกเหล่านี้สร้างผลเสียให้กับสิ่งแวดล้อม ลดขยะด้วยการใช้หลัก 3R R ที่ 1 Reduce ลดการเกิดขยะ เช่น การนำแก้วน้ำส่วนตัวมาซื้อน้ำ และบางร้านสามารถนำแก้วส่วนตัวมาใช้เป็นส่วนลดได้อีกด้วย R ที่ 2 Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ และ R ที่ 3 Recycle นำกลับมาผ่านกระบวนการแปรสภาพ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เช่นการแยกขยะให้ถูกถัง ขยะเหล่านั้นจะถูกนำไปผ่านกระบวนการ เพื่อนำกลับมาเป็นสิ่งของใหม่ที่ใช้ได้อีกครั้ง เพียงเท่านี้เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้